ตอบคำถามว่า Osmo Pocket สาม สามารถเชื่อมกับ DJI Mic สอง กับ DJI Mic Mini ได้หรือเปล่า คำตอบคือได้ครับ และวิธีการทำแบบนี้ครับ กดเปิด DJI Mic สอง แล้วผมก็เช็คดูตรงนี้เป็นสีเขียว อันนี้คือเชื่อม Wi-Fi ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงินด้วยการกดปุ่ม Record แช่ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็กดปุ่มลิงก์แช่ สาม วิ มันจะกระพริบ ปึ๊ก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 ผมปัดจากบนลงล่าง แล้วกด Setting แล้วกดที่ Wireless Mic แล้วผมก็กด ที เอ็กซ์ หนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะเชื่อมกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเชื่อม DJI Mic Mini เข้าไปด้วย กดเปิด DJI Mic Mini แล้วก็เช็คนะฮะให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ถ้ามันไม่เป็นสีน้ำเงิน มันอาจจะเป็นสีเขียวแบบนี้ ให้คุณดับเบิลคลิกตรงลิงก์สองที มันจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นน้ำเงิน และให้คุณกดลิงก์แช่ น้ำเงินจะกระพริบรัว จากนั้นให้คุณกด ที เอ็กซ์ สอง แล้วรอแป๊บหนึ่ง connect กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไมค์ข้างหนึ่งเป็น DJI Mic สอง อีกข้างหนึ่งเป็น DJI Mic Mini เสียงของ DJI Mic สอง กับ DJI Mic Mini เอามาใช้ด้วยกันเนี่ย เสียงมันจะมีเหลื่อมไหม เพราะไมค์มันคนละรุ่น ตอนนี้เป็นเสียงจาก DJI Mic สอง และ DJI Mic Mini นะฮะ ติดกันคนละข้าง ข้างซ้ายข้างขวา เสียงที่ได้ยินออกมาเป็นแบบนี้ครับ เสียงไม่เหลื่อมครับ ใช้งานได้smooth